สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูและรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ เย้ ต้องมี sound effect ก่อนนะคะ ก็วันนี้ครูก็จะมาพูดด้วยเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองนะคะ เมื่อวานเราพูดไปถึงรายวิชาเพิ่มเติมนะที่แยกพื้นฐานเพิ่มเติมไปแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาพูดบทแรกเรื่องแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเอง วันนี้ครูจะมา ชวนนักเรียนทำความรู้จักแบบคร่าวๆกันก่อนค่ะ มารู้จักว่าอะไรคือทฤษฎีบทพีทาโกรัส แล้วเขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงนะคะ เรามารู้กันเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะครูจะมีการปรับพื้นฐานให้นักเรียนนะคะ ปรับพื้นฐานนักเรียนยังไง ให้นักเรียนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเลขยกกำลังสอง เลขยกกำลังสองนะคะ อะไรคือเลขยกกำลังสอง เขาบอกว่า คือการคูณตัวเลขนั้นซ้ำกัน2ครั้งนะคะ ครูเขียนให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้ฐานและเลข ฐานเลขชี้กำลังนะคะ n เท่ากับ2ก็คือเลขยกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้มันเป็นตัวเลขที่เราจะใช้บ่อยในทฤษฎีบทพีทาโกรัส คือตั้งแต่1กำลังสองจนถึง25หรือ30ให้นักเรียนเปิด ให้นักเรียนเขียนไว้เลย หรือแบบว่าเราจะได้หาง่ายค่ะ พอคุณครูบอกว่าอะไรที่มันยกกำลังสองได้169นักเรียนก็คิดได้ทันทีว่าอ๋อมันคือ13นั่นเอง อะไรที่ยกกำลังสองได้225นักเรียนก็สามารถคิดได้ทันทีว่าอ๋อ225พอพูดมาแค่นี้นักเรียนก็ต้องรู้แล้วว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอ่ะมันต้องเกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังสองแน่นอนนะคะสไลด์แรกนะคะ ไปสไลด์ที่2เนาะทีนี้ในทฤษฎีบทพีทาโกรัสอะค่ะเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด2เรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องแรกก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัส เรื่องที่2ก็คือบทกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนทั้ง2เรื่องนี้เลย แต่วันนี้เราลองไปทำความรู้จักก่อนว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสคืออะไรนะคะ มาเริ่มแรกด้วยหน้าแรกนะคะ ถ้านักเรียนเห็นรูปคุณครูแบบนี้ นักเรียนพอจะรู้หรือยังว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเกี่ยวกับอะไร แน่นอนทุกคนจะตอบได้ทันทียกมือเลยว่ามันเกี่ยวกับสามเหลี่ยมค่ะคุณครู ใช่ค่ะ มันเกี่ยวกับสามเหลี่ยม มันเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมอะไร นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง แล้วมันลึกลงไปอีกคืออะไร มันก็คือความสัมพันธ์นะคะ เห็นไหมคะคุณครูเขียนอะไรอย่างนี้ ความสัมพันธ์ของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทีนี้ท่านครูพูดว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียน สามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือสามเหลี่ยมชนิดหนึ่งสามเหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มีมุมมุมหนึ่งที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนั่นเอง มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะ 90 องศา ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละด้านเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูเลย คุณครูมีสามเหลี่ยม A B C มาให้นักเรียนเห็นไหมคะ ทีนี้คุณครูบอกว่าด้าน AB นะคะด้าน AB ซึ่งใช้แทนความ ซึ่งเราใช้ C แทนความยาวของด้าน ด้าน AC และเราใช้ C แทนความยาวของด้าน คุณครูจะเรียกมันว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ทำไมมันถึงเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคะนักเรียน เพราะว่าอะไร เพราะนี่มุมฉากเลยมันอยู่ตรงกันข้าม เราเลยเรียกมันว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเห็นไหม ไม่ต้องจำเลย ชื่อของมันอะบอกลักษณะของมันเลยนะคะ ทีนี้ด้านไหนดี ด้าน AC นะคะ AC ก็คือด้านนี้ ด้าน AC คุณครูใช้ตัว B แทนความยาวของด้านนะคะ ด้าน AC เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากค่ะ และด้าน BC เราก็จะเรียกมันว่า ด้านประกอบมุมฉากเช่นกัน โดยครูจะให้อักษร A เล็กนะคะ แทนความยาวของด้าน เห็นไหมคะ แล้วทำไมถึงเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากคะคุณครู เพราะนักเรียนดูนี่มันเป็นมุมฉากและมันเป็น ด้านมันอยู่ประกอบมุมฉากเห็นไหมคะ ทีนี้ทั้ง3ด้านนะคะ ชื่อเรียกของมันอะบ่งบอกลักษณะของมันหมดเลย นักเรียนเห็นรูปนักเรียนไม่ต้องจำเลยค่ะ แค่ให้รู้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะ ด้านประกอบมุมฉากก็คือ2ด้านนะคะ ถ้านักเรียนมองจากรูปตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าด้านไหนคือด้านที่ยาวที่สุด ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ทุกคนก็จะรู้ได้ทันทีว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง เย่นะคะ นั่นก็คือด้าน C เราจะให้แทนความยาว แทนความยาวก็คือตัวอักษรก็คือตัว C เล็กนั่นเองนะคะทีนี้ตรงนี้นักเรียนรู้จักรูปสามเหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว ทีนี้คร่าวๆก่อนเลยว่านักเรียนคิดว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะเรียนเกี่ยวกับอะไร คำตอบก็คือความสัมพันธ์ของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ทำไมถึงชื่อว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสล่ะคะคุณครู เพราะว่าอะไรคะพีทาโกรัสนะคะเป็นชื่อบุคคลนะคะนักเรียน เป็นชื่อคุณลุงท่านหนึ่ง คุณลุงนะคะ เพราะมันนาน เพราะท่านเกิดนานแล้วเนาะ คุณลุงท่านหนึ่ง เป็นคุณลุงชื่อคุณลุงพีทาโกรัสนั่นเอง ที่เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะคะนักเรียน เป็นคนคิด ความสัมพันธ์ของทฤษฎีนี้มาได้นะคะเขาก็เลยเอาชื่อเขาอะค่ะมาตั้งชื่อเป็นทฤษฎีบท ซึ่งประวัติของนักคณิตศาสตร์ท่านนี้นักเรียนมีอยู่ในหนังสือสสวทนักเรียนลองเปิดหาอ่านได้นะ เป็นคนเก่งมากเลยเช่นกันค่ะ คุณลุงพีทาโกรัสนั่นเองนะคะ ท่านอุตส่าห์คิดบทความสัมพันธ์หรือทฤษฎีบทมาให้เราเรียนนะคะนักเรียนทีนี้หลังจากตรงนี้ให้คุณครูให้นักเรียนรู้จักแค่นี้ก่อนนะคะ รู้จักด้านทั้ง3ด้าน รู้จักด้านทั้ง3ด้านของรูปสามเหลี่ยม และรู้ว่าด้านไหนเรียกว่าอะไร แทนด้วยอะไรนะคะ และสามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือสามเหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนั่นเอง ทีนี้ครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบงานนะคะ ทดสอบว่านักเรียนเข้าใจไหมนะคะ ทีนี้ นักเรียนดูนะคะ ในใบงานนะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงเขาบอกว่า ให้นักเรียนระบุ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉาก และความยาวด้าน พร้อมทั้งตั้งชื่อและกำหนดตัวแปรแทนความยาวจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนดูนะคะ ex รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนสามารถรูปสามเหลี่ยมนักเรียนสามารถใส่ไปได้นะคะ ใส่ชื่อไปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากอะไร A สามเหลี่ยม ABC นะคะ แล้วในตัวอย่างเขาบอกว่านักเรียนดูค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ด้าน AB ด้าน AB ก็คือด้านนี้คุณลากด้าน AB นะคะ ด้าน AB เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เห็นไหมคะ เขาใส่สัญลักษณ์และเขามีส่วนของเส้นตรงด้วยนะคะ นักเรียน ด้าน AB คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ส่วนด้าน AC ด้าน AC นะคะ ด้าน AC ด้าน AC นะคะ ด้าน AC และด้าน CB เรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก เห็นไหมคะ และเขาให้สัญลักษณ์แทน เขาให้ C เห็นไหมคะ เขาให้ C แทนด้านตรงข้ามมุมฉาก และให้ A กับ B แทนด้านประกอบมุมฉากทีนี้ เรามาดูข้อ1กันเลยค่ะ อันนี้คุณครูให้นักเรียนทำในห้องด้วยใช่ไหม คุณครูบอกว่าให้นักเรียน เขาบอกว่าให้นักเรียนหาอะไร ให้นักเรียนตั้งชื่อเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนหาตัวอักษรมาตั้งนะคะ ดูนะคุณครูจะเอาเป็น D D E F สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม D E F อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็เราก็แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็เป็น D E E เล็กนะคะ ตรงข้ามไปเลย แล้วก็ F ทีนี้นักเรียนบอกสิคะ แต่ละด้าน เอาด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนค่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เราจะใส่เป็น ด้าน F E FE นักเรียนอย่าลืมใส่สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงนะคะเรียกว่า อะไรคะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองด้านตรงข้าม มุมฉาก ทีนี้อีก2ด้านที่เหลือก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็น FD ด้าน FD นะคะครูขออนุญาตขยายนะ ด้าน FD และด้านอะไรคะ และด้าน ED ED F E FD และด้าน ED นะคะ เรียกว่า ครูใส่พร้อมกันไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะเรียกว่าอะไรเพราะสองด้านนี้เรียกว่าด้านประกอบ มุมฉาก นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนก็บอกว่าให้อะไรคะ D นะคะตัว D แทนอะไรเอ่ยแทนความยาว ของด้านไหนคะของด้านตรงข้าม มุมฉาก นั่นเองนะคะและอะไรต่อคะและให้อีก2ตัวอักษรที่เหลือนะคะอีก2ตัวอักษรที่เหลือและให้ EF ให้ E และ F นะคะ แทนอะไรเอ่ยแทนความยาว ของด้าน อะไรคะด้านประกอบ มุมฉาก อ่ะเสร็จแล้วข้อ1นะคะเราได้ละ ทีนี้ข้อ2เราจะให้แทนอะไรอีกเราจะหาตัวอักษรมาเป็นอะไรคะ x y z ก็ได้ค่ะนักเรียนทีนี้แทนความยาวก็คือ z เล็กนะคะ y เล็กแล้วก็ x เล็ก นะคะทีนี้นักเรียน จะเป็นยังไงคะเราก็พูดถึงด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ z นะคะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนเราให้ xz นะคะ xz เรียกว่าด้าน ตรงข้าม มุมฉากนั่นเองนะคะทีนี้2ด้านที่เหลือค่ะลูก2ด้านที่เหลือนั่นก็คือด้านอะไรนั่นก็คือด้าน x y แล้วก็ z y นะคะ2ด้านนี้เราเรียกว่า อะไรเอ่ยเรียกว่าด้านประกอบ ด้านประกอบ มุมฉากนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนให้อะไรแทนอะไรบ้าง ให้ y ตัวแรกก็คือให้ y แทนความยาว ของด้านอะไรคะ ด้านตรงข้าม มุมฉากนะคะ แล้วก็ให้อะไรคะ ให้ z และ x แทนความยาว ของด้าน ประกอบ มุมฉากนะคะ มุมฉากนั่นเองนะคะโอเค เรียบร้อย เห็นไหมคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักแค่นี้ค่ะ เรามารู้จักรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เรามารู้จักว่าด้านไหนเรียกว่าอะไร แล้วใช้สัญลักษณ์อะไรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพอเข้าทฤษฎีความสัมพันธ์ หรือทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นคลิปที่แบบสั้นๆ ครูจะมาให้นักเรียนสั้นๆ ให้นักเรียนมาทำความรู้จักสามเหลี่ยมมุมฉากกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าวันนี้ครูก็จบแค่นี้ละกันนะคะ มาสั้นๆ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยอะไร ก็ฝากนักเรียนติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ